ชาวบ้านบางระจันรบพม่า หลังจากที่ได้ตีกวาดปล้นหัวเมืองรายทางใหญ่น้อยพินาศไปหมดสิ้น และทัพกรุงศรีอยุธยาที่ออกไปต่อสู้ก็แตกพ่ายหนีหมดแล้ว เนเมียวสีหบดีขุนพลฝ่ายเหนือก็เคลื่อนทัพลงมาประชิดพระนครด้านเหนือ มังมหานรธาขุนพลฝ่ายใต้ก็เคลื่อนทัพขึ้นไปประชิดพระนครทางด้านใต้และตะวันตก ขุนหลวงเอกทัตก็เหมือนตัวขุนหมากรุกไปติดอยู่ข้างกระดานโคนมาเม็ดกระจายผูกกันไม่ติดพม่ากลัวจะอับไม่ถึงจนก็เดินรีรอเร่ไปมาพอดีเกิดเบี้ยหงายขึ้นทางมุมกระดาน ทั้งเบี้ยผูกเบี้ยเทียมทำเอาฝ่ายพม่าปั่นป่วนอลเวงต้องวางมือทางตัวขุนหันไปสู้กับเบี้ยหงายเสียพักหนึ่ง นี้คือพวกบ้านบางระจันที่อยู่ทางเมืองสิงห์บุรีเมืองสุพรรณบุรีต่อกัน มีหัวหน้าชื่อนายแท่นนายโชตินายอินนายเมืองนายดอกนายทองแก้วรวบรวมสมัครพรรคพวกขึ้นต่อสู้พม่าอย่างกล้าหาญ เริ่มเรื่องด้วยเนเมียวสีหบดีส่งทหารกองหนึ่งไปเที่ยวค้นทรัพย์จับเชลยแถวเมืองวิเศษชัยชาญ จะค้นเอาลูกสาวด้วยหัวหน้าทั้งหกจึงนำพวกราษฎรเข้ากลุ่มรุมฆ่าพม่าตายหมด แล้วไปตั้งมั่นอยู่ที่บ้านบางระจัน และนิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติวัดเขานางบวชมาเป็นอาจารย์มีหัวหน้าเพิ่มขึ้นอีกห้าคนคือขุนสารพันเรืองกำนันนายทองเหม็นนายจันหนวดเขี้ยวนายทองแสงใหญ่พวกพม่าตามไปจับก็แพ้เนเมียวสีหบดีส่งทหารเอกไปปราบ มีงาจุนหอวุ่นคนแรกเยกินหอวุ่นคนที่สองกับติงจาโบคนที่สามก็แพ้มาเป็นลำดับครั้งที่สี่ส่งสุรินทร์จอข้องคุมกำลังหนึ่งพันเศษจัดเป็นกระบวนทัพไปปราบพวกบางระจันก็จัดเป็นกระบวนทัพ มีนายแท่นคุมกำลังสองร้อยเป็นแม่ทัพใหญ่นายทองเหม็นคุมกำลังสองร้อยเป็นปีกขวาพันเรืองคุมสองร้อยเป็นปีกซ้ายแยกออกระดมตีพม่าพร้อมกันสุรินทร์จอข้องขี่ม้ากั้นร่มระยะให้ทหารตีกลองรบเร่งพลไทยมองเห็นร่มระยะรู้ว่าเป็นแม่ทัพก็ตีทะลวงเข้าไปฟันสุรินทร์จอข้องตกม้าตายกองทัพก็แตก พม่าจัดให้แอยอจออากายกมาเป็นครั้งที่ห้าจิกแกยกมาเป็นครั้งที่หกก็แพ้อีกทั้งสองคราวครั้งที่เจ็ดให้อากาปันคอยียกมามีทั้งทหารม้าทหารราบฝ่ายไทยให้นายจันหนวดเขี้ยวเป็นแม่ทัพกับขุนสารคุมทหารปืนสู้ทหารม้ายกทัพออกตีกระหนาบทัพพม่าก็แตกอากาปันคยีตายในที่รบในที่สุดเนเมียวสีหบดีให้สุกี้ที่ไทยเรียกพระนายกองยกมาพวกบางระจันตีค่ายสุกี้ไม่แตกก็ขอปืนใหญ่มาทางกรุงศรีอยุธยาทางกรุงศรีอยุธยาไม่ยอมให้เพราะกลัวพม่าจะมาดักชิงเอาปืนกลางทางจึงให้พระยารัตนาธิเบศรไปหลอกก็ราวใช้การไม่ได้สุกี้เห็นพวกบางระจันอ่อนลงก็ระดมยิงด้วยปืนใหญ่แล้วกรูเข้าตีชาวบางระจันก็สู้จนกระทั่งวินาทีสุดท้าย พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาความดีก็ปรากฏกิตติยศลือชาความชั่วก็นินทาทุรอยศยินขจร